สวัสดีครับผม เพชรพารวยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านยายน้อยเนาะครับเนาะ
เอาก็สิมาใส่หม้องนี้อีกหม้องนึงแม่นบ่แม่แดง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
ก็สิเอาเทออกมานี่ล่ะ
นี่มาบ้านแม่น้อย
ได้กันผลไม้
มื้อนี้ได้ชุดทหารมาฝากไอ้ไข่นำ
เพื่อจะไม่เห็นนี้
จ้า
ชุดทหารฝากไอ้ไข่นำ
นี่ล่ะ
ชุดทหารจากคุณนี่หยัง
หมู่บ้านก็ไปซื้อกระเบื้องมา
จากคุณหยังเพชรพารวย
กระเบื้องว่าปูไม่หน่อย กระเบื้องว่าปูนี่บอก
เพชรพารวย
ปูสารนี่ล่ะ
ว่าปูซานเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดโอ้ยโอ้ยเฮ็ดแท่นนะเฮ็ดแท่นนะตัวนี้
เอามา
เริ่มแล้วล่ะ
เฮ็ดฐานนะตัวนี้
เฮ็ดฐานเริ่มแล้ว
แม่น้อย
นี่นะครับเนาะ
โอ้บ้านแม่น้อยเพิ่น
นสลาวัน
เฮ็ดศาลเนาะครับเนาะ
ว่าสิบ่นั่นบักเกีย
โอ้
หมูอ้วน
คุณลาวัน
มันโดนคิดโดนใจ
กระเบื้องก็สั่งมาแล้ว
ถ่ายเอารูปบักเกียนะ
ใช้บอกเยอะ
เฮ็ดมื้อคืนนี่นั่นปานนี่มื้อเช้านี่
บอก
แล้วเบิ่งหน้าเด้อหน้างามงามเพราะว่าลิปสติก
อ่า อ่า
เอาไปอย่างนั้นแต่งเนาะ
ร้านผ้าให้ สวัสดี FC ทุกคน
จากแป้งมาสิแม่
อีกบ่กี่มื้อเฮาก็เป็นมื้อโชคดีของเฮาแล้วอย่าลืมเด้อ
โอ้ อืม
แป้งบ่ท่าที่นี่
อัน บ่ทันได้ท่าจังว่า
อืม
เดี๋ยว
น้องมาเอิ้น
ท่าแต่ครีม
อัน ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับ FC ผู้ที่เพิ่นฝากชุดทหารมาให้พี่ไข่ก็ได้
คุณลาวันเนาะสอนลาวัน
คนละวันเด้อจ้า
ใจรุ่นสุดทหาร
ใจ จ้าก็ให้สมหวังในสิ่งที่หวังงวดสิมานี่ก็ให้ถูกหวย
คือ
คือเก่าแต่ว่ายายน้อยขอฟันธงได้บ่
เดี๋ยว
สอง
สองบ่
สองแน่นอน
อืมสอง
สองแน่นอน
สองจี
มันอาจจะมา 42 ก็คือว่าเป็นเลขดังเนาะบาทนี้เนาะยายน้อยก็มาฝันคักแท้
สองมาแน่นอน อืม
ยายน้อยขอเพิ่มอีกตัวหนึงแน่ได้บ่
ได้ครับได้
20
20
อืม20
เพราะว่าเจ้าจำได้บ่ที่เขาว่ายายแดงของคือฝันเห็นแต่ศูนย์แท้บาดนี้มื้อนั้นเขาเจ้าของไว้สองอย่างแต่ว่าก็จำได้ว่าเป็นหยังบัดนี้เลยว่า
หมูอ้วน
สองนั่นข่อยเขาก็บอกพวกเจ้าเลยสองนั่นแน่นอน
สอง
สิบ่แม่น20กับ
อืม
72 27ข่อยมั่นใจแฮงแล้ว
อืม
อืม
ก็ฝันดีนะ
บ่บ่ บ่20ก็72
ใครเอามาให้
เรียกบะเขือจะได้ไม่หน่อยเรียกบะเขือ
นี่ ไปเบิ่งแม่พาไปเบิ่งแต่ขอใหญ่มองเพิ่นเนี่ยเพราะว่า
ไปไป
นั่นไปอยู่บันไดบันหยังโพดไม่คิดเบิ่งว่า
อ้าวแป้งมาให้ท่างามๆขึ้นน่ะ ท่าแป้ง
บ่ได้ท่าที่ได้กินของหัวตาท่านอันนั้นแล้ว
ครับเนาะ
ไอ้นี่คือพี่ไข่ ไปขึ้นรถกับลุงปุ้ยเลย
เมียไปบ่
แม่ใจเอทีเอ็มลุงปุ้ยไป
เอาซื้อเกินไปทางนั้นเลย
เอาก็ต้องโทรบอกแม่มึงตัว
อยู่ใส่ไม่น้อยอยู่ใส่
ซื้อไอ้ตังก้อนแม่มันบอก
เดี๋ยวจะไปพร้อมกันก็ได้แม่อันนี้ก่อน
เพิ่น เพิ่นย้ายหม้องตัวพี่เพิ่นย้ายไปแล้ว
อ๋อนี่นะครับผม
บรรยายแล้วว่ามันบ่แจ้งแม่นะฮะ
โอ้ โอ้
นี่
ย้ายหม้อง
เลขมะเขือ
มันมืดโพด
เออนี่เนาะครับเนาะ
ตัวใดล่ะเลขมะเขือ
เอาสิท่าแป้งเอากล่องงามๆสวยๆอันหนามานี่
ตัวใดเนาะ
นั่นไง
บ่เห็นนี่นี่
อะไรเนี่ยเพื่อนทำอะไรให้
ทาแป้ง
อันนี้เห็น
ตัวใหญ่มันคือเลขหกเนาะ
หน้ามัน จะว่าขาว
60เหมือนตัวนี้ 0
อาอาคือ60เนาะ
60บ่ครับเนี่ยผมว่า อันนี้
ทาแป้งก่อนเด้อยายหน่อยทาแป้งก่อนเพิ่นบ่ทาแป้งเพิ่นทาแต่ครีม
มาตัวหนึ่ง อันนี้เรียกบักเกลือนะครับเนาะเบิ่งเอาครับผมนี่
หน้าขาวอีหลีเด้ เจ้าต้องทาแป้งนำหน้าเพิ่น
อย่านี้นี่
นี่ครับ
เบิ่งเบิ่งคักๆตัวนี้
ไป
นี่60นะครับเนี่ย
เพิ่น
อืม
นี่นะครับเนาะผมว่า
เอามา
60
เอามา
นะครับ กันใหม่ร้านนะครับ
อืมเป็นนะ
ถ้าเป็นโค้งผม มีสองเห็นอยู่ครับผม
ไม่สุขเจ้าจะไปด้วยอยู่แต่นั่นเอาไปยังจะไปจองสั้น
ครับ
ราเมง
ก็
เลิกก่อนลูกเรียนก่อน
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เลยครับผม
อย่าเฮ็ดอันนี้ธุระทาลุงคุยอยู่นั่นล่ะ
แต่ว่าผมเห็น60นะครับเนาะนี่6กับผม6กับ0เนาะตัวใหญ่
ว่ามันไม่เงียบเขาเจ้าสิจับ
เออ
เขาเจ้าสิจับ
รอจะเกินนะอันนั้น
เห็นมันไหนตัวใดเลย
เรียกบักเขียเพิ่น
เราเห็นทุกข่อยบ่
แม่นตาเขาอยู่ใส่ละนะ
เอออัน น้อยเห็นอันนี้เห็นคือกันว่าเห็น60คือกันบ่นี่
มันคือข่อยบ่
เจ้าเบิ่งเด้อ
นะ
มันมีตัวน้อยๆหาเห็นบ่นี่
60 ผมว่า
โอ้ตัวน้อยๆติ
นี่เจ้าเห็นบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่
นี่
60มันบอกว่า
นี่
ห้าห้า
นี่ไหม
บ่อันนี้เบิ่งตัวใหญ่
ตัวใหญ่6หรือ0ไหม
เบิ่งตัวใหญ่ 60
เออนี่เจ้าเบิ่งตัวน้อยๆเด้อหางามคือหยังนี่
อืม
ห้า
แม่นบ่
แม่น
เออแม่นอยู่นี่เด้นี่เด้
นี่
ห้า
นั่นเห็น
นี่เด้
เพราะว่า
ว่าแม่แดงงามคือ
อ่า
เทิงเลขห้าเพราะว่าเทิงเลขห้าจะเป็นเลขหกบ่
หยังนี่
6ของมันไหมตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เลย
นี่
เออ
บ่เออ
6มี0ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อพหัสเพิ่นมองภาพรวม
เออ หก
มองภาพใหญ่เลย
หกเก้าเด้
มองภาพ
อืม
อ
รวมตัวใหญ่
เบิ่งตัวใหญ่มันเป็น 60
หกเก้าเด้ อ
แต่ว่าคันตัวน้อยเป็นห้าเป็นห้า
ข้อยว่านี่
แต่ว่ามันมาสอนดิสอนเงียนดิ
นี่ ตัวน้อยนี่แหมเป็นห้าแต่ว่าตัวเทิงๆนี่เป็นหยังจะว่าคือเลขหกหรือเลขสองนี่
อืม
นี่
ตาประหัดว่า
แต่ว่าเบิ่งอยู่ในจอ
ผมว่า 60 ผมว่าตัวใหญ่เลยเหรอนี่
แต่ว่า
เบิ่งในจอคือเลขหก
เออเออเบิ่งตัวใหญ่
นี่ 6อะนี่0ใหญ่ๆโดนเอานี่ผมว่า
เด้
ว่าสิบ่เฮ็ดดอกท่านผู้ชม
เลขห้า
FC บักเขียหล่นออกมาปาฏิหาริย์บ่หดน้ำบักเขียอยู่
อืม
ครับ
ช่วงแลงหดแม่นบ่
ครับผม
หดมามื้อเช้าไปเบิ่งเอ้าบักเขียไปหยังคือหล่นมันบ่น่าสิหล่นมันหน่วยดิบๆอยู่นะ
อืม
มันก็น่ามาขอเพิ่นกันน่ะว่าซั่นก็เลยพา
ใส่ได้ล่ะ
มื้อนั้นพาให้เขาเจ้าเบิ่งบ่มี
อืมครับ
แม่นบ่
พาเคยพาแล้วงวดนี้บ่มีเลขเลย
บ่มีเด้ บ่มีเหลือเลยเด้
อื้อบัดนี้ไปหดแหม่ FC อันป้าน้อยไปหดหดยามมื้อแลง บักเขียนั่นล้วนขวนแหม่น่ะหัด
เสื้อเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะเจ้าของเพิ่น
แม่นบ่
พระเจ้าของอัน
ว่าตัวใดก็ต้องตัวนั้น
ปู่ที่ว่าเพิ่นสิให้นั่นล่ะเพิ่นเห็นเฮาสิสร้างเห็นเฮ็ดฐานแล้วเพิ่นก็เลย
แต่ว่าตัวน้อยนี่
อืม
สิให้ก็บ่
ห้า
บ่เอาไปหน่อยเบิ่งดีกว่าไปหน่อยเห็นตัวเดียว
รู้จัก
อืม
เจ้าเห็นเจ้า
แต่ว่าข่อยว่าอยู่
มันบ่หนา
คน
ในนี่มีหาดิ
แม่น้อย
อา
ฮะ
หนา
ข่อยว่ามีหานะหัดนี่เห็นบ่นี่นี่นี่หาอยู่ทางในตัว
ๆโอ้
เออแม่นหันหา
น้อยนี่
แม่น้อยเพิ่นว่าหาเนาะครับเนาะ
นี่
แม่น
นี่ตัวนี้ความคิดของข่อยว่าเป็นเลขเก้ามันเป็นออกมาสิมันสิมีหางมานี่แหม่
หาเก่าบ่
อือหาเก้ามันก็ออกแล้วมันแม่นอยู่บ่
เก้าบ่
มันจะเป็นหา มันก็บ่แน่ได้เลขมันออกได้สุดโตล่ะสิเป็น 50
ต้องมองให้เป็นเนาะ
เป็น 50หรือ
มันมีหางซ้อน
650บ่หัด นี่มันมีหาส่วนนี่เห็นบ่งาม
อืม
แม่นหางามงามมองไป
คือหยังนี่เห็นบ่นี่ นี่
ก็ 560 นะผมว่า
ไกลๆมองตาเปล่าน่ะมองเป็นหาเลย
560มั้งกันนั่น
อืมเนาะ
อืม
560
อืม
ว่าศูนย์ตัวใหญ่ไหมศูนย์ไหม
อืม
ประหัดว่าเป็น60
6
560
อืม
5 6 60น่ะ
560น่ะ
อืม
โอ้ยเหลียวเบิ่งเป็นสองเป็นห้าเป็นหนึ่งซ้อนอยู่นี่ดิพะหับเออ
แม่นบ่
โอ้
แต่ว่าข้อยเห็นนี่ข้อยก็เห็นรถหานี่ตอนแรกเขาว่า
แม่น
ปู่เอ้ยคันสิให้โชคให้อันนั้น FC เพิ่นอีหลีก็ได้ ปู่ก็บ่ต้องบังเด้อปู่แน่ใจปู่ก็ให้เลย
เสียดายงวด 30เนี่ยชัดเนาะใหญ่คักเนาะ
มันหลบไปกลับกันอยู่ในรางวัลที่หนึ่งมันน่าสิมา
อืม อืม
อืม
ต่อเนื่องให้เฮาแม่นบ่
อืมครับ
มันเป็นนำเฮาสับสนนั่นล่ะเพิ่นว่า
เอาพหัสว่าเป็นร่วมแล้วก็ 660
560ผมว่า 560
เอาตัวที่เห็นชัดๆนี่ล่ะเนาะบ่ต้องไปคิดอีหยัง
แต่ว่าตัวนี้มัน
เอาตัว
หลาย
ก็ใกล้กัน
ตัวมันสัตว์ก็เห็นแต่ 60 นั่นแหล้ว
เห็นบ่มันก็ใกล้กันคือกันนั่น
อีกเครื่องหนึงบ่ไม่หน่อย
อ๋อนี่นี่อันหนึง
นี่เห็นบ่มันใกล้กันเห็นบ่นี่
อีกเครื่องหนึงจิ
นี่เห็นบ่92 เขาว่า92
อ๋อ เป็น
โอ้
เอียง
92 บ่นี่
เก้า โอ้แม่น้อย
92
เนาะน้อยว่า
เห็น 92 เนาะ
เรียกปูมันเสาได้แม่
92 9
อืม
เรียกมันเสาปูมันให้มัน
โอ้ยตรงกับเลขปู่วัดป่า
เรียกปูปลาบาทเลย
เลขปู่วัดป่าอยู่บ้านเพิ่นมาบิณฑบาต
นั่นดิ
92
พุ่นน่ะยายน้อยบีบแปลกแตกต่าง
เอา
อืม
เมื่อกี้ทาครีมอะโอ้ยทา
เออ
เออ
แป้งให้เพิ่นแล้ว
บางนึงอัน
บางหนึงบ่ได้ทาแป้ง
ว่าสินั่นเลยท่าเราก็เลยเห็นน้ำมาก็เลยไปหดก็เลยบ่ได้ทาแป้งแต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้อ
อืม
FC ซื้อจับตามองนะว่าแต่ว่าน้องโอเว้าน้องโอฝากความมาว่าจังซี่ล่ะเพิ่นฝันดีเด้แม่แดงเพิ่นฝันดีว่าจังซี่ล่ะ
จ้ะ
FC เพิ่นว่า คล้ายๆว่าบ้านยายน้อยนี่เป็นงาน
อืม
อืมครับ
อืม
คล้ายๆว่าบ้านยายน้อยนี่เป็นงานคนมาหลายหลายแม่ว่าซั่น หลายเขาเจ้ามาอีหยังโอ้ยมีงานมึงจักบ่มื้อนี้ร่วมกันว่าซั่นในฝันความฝันของน้องโอนว่า
ครับ
อันร่วมหยังล่ะร่วมญาติอีหยังเจ้าแล้วแม่แต่ว่ามีแต่คนมาถือกล้องนี่โอไปว่าโอคิดว่าแม่นแม่กูเป็นหยังเนาะลงรถมาว่าซั่นลูกสาวว่า
อ๋อ
ป๊าดบัดใดแม่กูเห็นประสบความสำเร็จแล้วตัวนี่ลูกฝันดอกว่านี่บ่แม่นยายน้อยแต่ว่ายายน้อยฝันสู่ฟังสอนสู่ฟัง
ครับ
บ้านเลขที่เท่าใด
67
นะ
วันที่67
67 อ๋อ
เข้ากันเลยกับเลขข่อย
แน่
อืม
นึกว่ามัน54
เอาบ้านเลขที่ไม่นั่น 45แต่บ้านเลขที่
อ๋อ
โอ
เก่าแต่พ่อ้แต่แม่เฮาผู้ใหญ่บ้านนั่นให้นั่น 67
67
อ๋อ
อันนี้บ้านเลขที่ไม่45
67 45แต่45เฮากินมันยากเว้ย
แล้วไม่น้อยงวดนี้มากตัวเด็ดหลายกับหมู่ซื้อหรือไป
เออ
อันเลขนั้นยายน้อยนั่นเด้อลอตเตอรี่ยายน้อยสิบอกลอตเตอรี่40ยายน้อยได้7ใบ
อ๋อ
ครับ
อืมสี่
41ยายน้อยก็ได้7ใบ
อืม
35ของลูกยายน้อยยายน้อยได้อันนั้นอย่างละ7ใบ
40
ยายน้อยได้ลอตเตอรี่น่ะ
อืม
4035 41
4035
41 อ๋อ
41 อันนี้คือหวยใต้ดินยายน้อยสิซื้อ42 42 24กับ72 79มัก
42 มักสองบ่ครับ
โอ้มักสอง
2 งวดนี่ยายน้อยว่า 2มาแน่นอน
โอ้สอง
สองมา
อย่าลืมเด้อ FC เอ้ยทุกคน
29เป็น29
741
2927
ซื้อให้ได้
ซื้อแล้วทั้งหน้าซื้อได้แต่ทั้งหน้า
147ซื้อให้ได้ซื้อข้างหน้า
อืมครับ
ซื้อได้ซื้อแล้วทั้งหน้า
แล้วจากนั้นก็
ซื้อตัวใด
41 40
42
สี่สอง
42
แล็กซี่แล้วเออ
หลัก 4หลัก 2
เออ
คันเลขมาว่า4น่ะคือพ่อยายน้อยรถ42 40 41เออ
อ๋อ 42 40 41
เลยบัก
คันว่ามาหลักสามยายน้อยก็สิฟันธงว่า35 53สิซื้อบน
อืม
53
ซื้อล่างแน่อย่าสิ คือยายน้อยอีกเด้อ
<laughs>
แมนครับผมตั้งเลยครับผม
นั่นล่ะ คันโตนักมักก็คือซื้อรถนำยายน้อยก็ผู้บ่ซื้อก็บ่เป็น
ครับ
เอามามื้อนี้มันสองเก้ามัน92เนาะ
หยัง
92ไม่หน่อย
แม่นอยู่แม่นอยู่
อันเลขปู่ที่ว่าเพิ่นสิสร้างศาลให้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่
อืม
92
นลดให้
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ้ยใหญ่เกินยามเฮามาเฮ็ดอิหยังมันมืดแม่แม่แดงว่าแต่อยู่กับหลานนี่มื้อคืนนี่
ใส่ละเสียมาเบิ่งดู
นี่เด้นี่เด้บ่ล่ะไปไม่แขนขาแม่แม่ไปลูก
ใส่ละ
เลยบักเกินนะครับผม
พูดไม่แขนขาไม่แม่สิใส่อันนี้ห้อยให้เพิ่น
ค่ะ
เกินสองเก่าครับผม
เห็น ผู้เพิ่นเอามาให้
โอ้นี่ได้มาแล้วผู้ใดซื้อนี่
ไม่หน่อยไม่หน่อยมัก ไม่หน่อยมัก
โอ้นี่ดิ
เจ้าบ่
ไม่หน่อยมัก
นี่เด้สุดทหารนี่ดิ
อันนี้ อันสุดท้ายเนี่ยของเจ้าของว่าสิได้ให้เพิ่นแล้ว
โอ้ โอ้
อืม
ชุดคือกันเนาะคล้ายกันเนาะ
ใกล้กัน
แต่ว่าสีอันนี้สีสด
อันนี้
อันนี้สีสด
นี่นะครับเนาะ
อืม
เอาแม่ไอ้กูมา
กำลังก่อลายชุดทหารของไอ้ไข่ครับผม
คุณละวันฝากมาให้หมู่บ้านนี่ฝากบ้านเจ๊แดงมา
จ้ะ
ไม่หน่อยนี่เบอร์ยังอยู่เนี่ย
โต
มันมันโชคๆเด้อไอ้ไข่เอ้ย
เบอร์ก็เบอร์นั่นเด้เบอร์ เบอร์สุดเด้
นี่ล่ะ
เออแม่
เบอร์สุดเนี่ย
มันมีอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะ
เบอร์สุดเบอร์หยัง
หก
หกคือเก่า
เอ
หกคือ
อ
โอ้
เก่า
มันมีเห็นอยู่
หก
เบอร์หก
อันนี้
ถือใจกับเบอร์
อันนี้ก็หก
ก็หก
เบอร์
อีก
โอ้เบอร์หก
มันก็เบอร์หกแล้ว
หก
อ่า
อันนี้เบอร์ได้นี่
จักบ่ได้เบิ่งนี่ไม่แดง
อันนี้ก็เบอร์หกว่ะ
นั่น
เบอร์หกคือกันดิ
หกหรือห้า
เบอร์หกคือเบอร์สี่
นั่นเบอร์หก
หกคือกัน
อันนั้นก็เบอร์หก
เบอร์หกคือกัน
อืม
แม่
เบอร์หกคือกันสองสุด
ไป
เอามาคนละเทียก็ได้ก็เบอร์หก
เบอร์หกเด็กไม่หกแก่หมด
อ๋อหกมา
เพราะว่ามันมีตะปูหอย
เด้อไอ้ไข่เอ้ย
เนี่ย
อิหยังจังซี่นะแม่แดงมันก็สิอันนั้นข่อยว่า
งาน
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์
โอ้มีหมวกพร้อม
อืม
กดแชร์นะครับ
อันนี้
มีหมวกส่วนนึงละ
เอารวยๆถูก
เดี๋ยวหน่อยจะไปน้ำอยู่
อืม
หวยเป็นน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
เลย
เก็บนะครับ
นะเอาจุดธูป
ไป
เออ
ตัวใดนี่
ถูกหวยรวยเบอร์นำกันเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่สี่เจ็ดสี่หนึ่งเด้คนมันอวยหนาลงคนแหม
โค้งสุดท้ายแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่น้อย
กดติดตามเพจพารวยนะครับ
ไม่น้อยวันนี้ฟันท่งสองมาที
สองเจ้า
ฟันดี
อืม
มักบ่ข่อยว่าพันนงจังได้สองข่อยก็มาล้านเปอร์เซ็นต์มา
โอ
แมนบอก
ข่อยบ่ได้ว่าท่า
้
บนหรือล่างนะ
ดอกแม่แดง
โอ้แม่น้อยว่าล้านเปอร์เซ็นต์
บน
ข่อยว่าสิมาล้านเด้
เนาะสองต้องมา
มาล่างบอกสาธุ62นี่ไง
อ่าถูกนะครับเนาะ
62น่ะก็
92
คือเด้อแม่แดงข้อยก็มักแต่ว่า
อืม 62
62 92
ข่อยหันข่อยนี่ข่อยไป คือข่อยมัก4224 หลายแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นมาย้ำแล้วเพิ่นคือมาว่าเพิ่นสิตั๋วอยู่บ่ปู่เพิ่นบ่ตั๋วดอกนะแต่
62 มาแท้ มาแน่นอนว่าซั่นแม่น้อยว่า มาลางเนาะครับเนาะ 62
42 24
เก่า
ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ปู่ให้ของมึงสองอย่างมึงสิจำได้บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
เพิ่นว่าปู่เพิ่นเว้านะแม่แดงข่อยเลยว่าเอ้ามันบ่ได้หลายอย่างสิลืมอยู่บ่ปู่
เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
คันให้มันบ่ลืมก็
สวัสดีครับ
ให้มึงจำเอา